สวัสดีเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าค่ะ วันนี้แอดมินก็มีข่าวด่วนข่าวเข้มของทีมรักแมนเชสเตอร์ซิตี้มาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอร่วมอวยพรวันเกิดครบรอบ 25 ปีของโรดี้มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนของเรากันก่อนเลยนะคะแอดก็ขอให้โรดี้นั้นมีความสุขมากๆและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่และคว้าแชมป์อีกมากมายกับเรือใบสีฟ้านะคะค่ะสำหรับข่าวแรกนะคะก็มาประเดิมด้วยการอัปเดตความคืบหน้าของดีลแฮร์รี่เคนค่ะซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะคะประธานไก่ยืนยันว่าจะไม่ปล่อยเคนถึงแม้ว่าเรือจะยื่นถึง100ล้านปอนด์บวกนักเตะเพื่อแลกตัวนะคะโดยล่าสุดค่ะฟาบิซิโอโรมาโนนักข่าวเบอร์หนึ่งด้านวงการลูกหนังก็ได้เปิดเผยว่าแดเนียลเลวีประธานสโมสรสเปอร์ก็ยืนยันแล้วนะคะว่าเขาจะเก็บแฮร์รี่เคนเอาไว้ถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานั้นได้ยื่นข้อเสนอไปถึง100ล้านปอนด์พร้อมกับบวกนักเตะคนใดคนหนึ่งอย่างลาปอร์ต เคซุสหรือสเตอร์ลิงมาให้พิจารณาก็ตามทีค่ะส่วนแฮร์รี่เคนนั้นก็ยังคงยืนยันนะคะว่าเขาต้องการที่จะย้ายออกจากสเปอร์และก็รอตัดสินใจอนาคตของเขาหลังจบศึกยูโร 2020 ค่ะแล้วเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะเรือควรจะยื่นเพิ่มหรือหยุดแค่นี้แล้วหานักเตะรายอื่นๆนะคะเข้ามาเสริมทัพก็สามารถแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ข่าวต่อไปนะคะเป็นนักเตะอีกรายหนึ่งนะคะที่เรือให้ความสนใจค่ะโดยล่าสุดสกายเยอรมันสื่อดังรายงานว่าอตาลันตาพร้อมขายโรบินโกเซนนะคะแข้งริมเส้นฟอร์มแรงในราคา 40 ล้านยูโรค่ะโดยในช่วงซัมเมอร์นี้ก็มีทีมดังอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ให้ความสนใจนะคะโดยผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมานี้นะคะโกเซนได้ยิงไป 12 ประตูทำไป 8 แอสซิสต์จากการลงเล่น 44 เกมทุกรายการและมีชื่อติดทีมชาติเยอรมันชุดยูโร 2020 พร้อมกับโชว์ฟอร์มเยี่ยมทำ1ประตูในเกมที่ชนะโปรตุเกส 4-2 นะคะโกเซนนะคะเหลือเวลาอีก 2 ปีกับอตาลันตาและจากรายงานล่าสุดของสกายเยอรมันก็อ้างว่าทีมอตาลันตานั้นพร้อมขายตัวออกจากทีมที่ราคา 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 34 ล้านปอนด์นะคะและโกเซนก็เป็นนักเตะที่มีความสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายและวิงแบ็กซ้ายหรือขึ้นไปเป็นปีกก็ได้ด้วยนะคะและเพื่อนๆเรือใบสีฟ้าคิดว่าน่าสนใจไหมสำหรับนักเตะรายนี้ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะทางด้านของอาร์สสื่อเจ้าดังของสเปนก็ได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวไอเมริกลาปอกออกจากทีมในซัมเมอร์นี้แม้ว่านักเตะจะได้รับความสนใจจากทีมดังในฝั่งสเปนนะคะในฤดูกาลที่ผ่านมานะคะลาปอตก็ได้เสียตำแหน่งตัวจริงไปให้กับจอห์นสโตนที่ได้ยืนจับคู่กับรูเบนดิอาสได้อย่างแข็งแกร่งจนมีข่าวลือว่า เจ้าตัวอาจจะย้ายออกจากทีมโดยมีบาร์เซโลนาเป็นจุดหมายปลายทาง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ทางอาร์สรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงต้องการเก็บลาปอกไว้ใช้งานต่อในฤดูกาลหน้า ไม่มีแผนที่จะขายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้แต่อย่างใด รายงานก็ยังกล่าวเสริมไปอีกว่าซิตี้ต้องการเก็บทั้งลาปอกและนาธานอาเก้ไว้กับทีม โดยหวังไว้เป็นตัวเสริมของสโตนและดีอาร์สหลังจากที่เสียเอริกกาเซียไปแล้วนั่นเองค่ะ มาข่าวนี้กันบ้างนะคะ ราฮีมรับไม่แฮปปี้ที่ช่วงหลังได้ลงให้เรือน้อยลง ราฮีมสเตอร์ลิงสตาร์ทีมชาติของอังกฤษนะคะ ก็ได้ออกมายอมรับผ่านสื่อดังอย่างเดลี่เมลว่าเขาไม่มีความสุขที่ฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเขาได้ลงสนามให้แมนซิตี้น้อยลง หลังถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองของเรือใบสีฟ้าหลายครั้งในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้ว รวมไปถึงเกมแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศและรอบตัดเชือก สเตอร์ลิงได้กล่าวกับนักข่าวว่ามันมีความสุขมากกับการได้ลงให้กับทีมชาติอังกฤษ ผมแค่มีความสุขสนุกกับฟุตบอลของตัวเอง ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังเป็นอยู่ในทีมชาติอังกฤษ ถ้าไม่ได้ลงเล่นคุณจะไม่มีความสุข ซึ่งนั่นแหละตัวผม ผมเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เด็ก ถ้าได้เล่นฟุตบอลผมก็แฮปปี้ ถ้าไม่ได้ลงผมก็ไม่แฮปปี้ เขาก็กล่าวทิ้งท้ายถึงโอกาสกับสโมสรในช่วงท้ายฤดูกาลนั่นเองนะคะ แล้วเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ามีความเห็นกับข่าวนี้อย่างไรบ้าง ข่าวต่อไปค่ะก็ไปว่ากันที่เรื่องทรงผมสุดแนวของเจ้าหนูฟิลโฟเดนค่ะ โดยเจ้าตัวก็ได้ออกมายืนยันว่าที่เขาได้ทำสีผมใหม่ เขาทำเลียนแบบอาเกโรต่างหากไม่ใช่แกสซ่า โดยแม้ว่าจะถูกทักว่าเขาเลียนแบบพอลแกสคอยตำนานทีมชาติอังกฤษที่ทำผมแบบเดียวกันในฟุตบอลยูโรปี 1996 นะคะ แต่ล่าสุดนั้นเจ้าหนูฟิลโฟเดนก็ได้ยืนยันแล้วว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเซอร์กิโอ อาเกโรตำนานและอดีตเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะคะ โดยโฟเดนกล่าวไว้ว่าผมคิดว่าลาฮีมบอกพวกคุณไปแล้วนะ ว่าผมคุยกับเขาเรื่องของเซอร์กิโอที่มีผมแบบเดียวกัน เพราะงั้นผมก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนและก็โทรเรียกช่างมาทำให้ และผมก็ชอบมันตั้งแต่ตอนนั้นค่ะโฟเดนก็ได้กล่าวเอาไว้นะคะ ก็เคลียร์ชัดกันไปเลยค่ะโฟเดนก็ยืนยันเองแล้วว่าทำผมเลียนแบบพี่บ่าวของเรานั่นเองค่ะ ไม่ได้เป็นลุงแกสซ่าเลยนะคะ เราก็ไปกันต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะคะเดอะบอยได้เผยว่าต้อง save ตัวเองแบบสุดๆค่ะ หลังจมูกหักและก็เบ้าตาแตกนะคะ ซึ่งในตอนนี้เดอะบอยก็พร้อมแล้วสำหรับการลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติเบลเยียมนะคะ และก็กล่าวให้สัมภาษณ์ว่าแพทย์และโค้ชก็รู้ดีว่าผมมีปัญหาที่เบ้าตากับจมูกหัก และก็ได้รับการกระทบกระเทือนเล็กน้อย ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ผมยังรู้สึกนิดๆว่าทางด้านซ้ายมันน่ารำคาญ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเค ผมชินแล้ว ในตอนแรกผมกลัวเวลาที่ต้องเผชิญหน้า แต่พอได้เริ่มเล่น สมาธิผมจดจ่ออยู่กับเกม จนลืมคิดถึงเรื่องนั้นไปเลย ผมรู้ตั้งแต่วินาทีแรกที่มันเกิดขึ้น ผมไม่ได้เล่นนัดแรกของยูโร โค้ชบอกว่าอยากให้ผมเล่นเป็นตัวสำรองนัดเจอเดนมาร์กเพื่อเรียกความรู้สึกในเกม จากนั้นค่อยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่เจอฟินแลนด์ ขอย้ำอีกทีว่าผมไม่โกรธโรดิเกอร์ ผมรู้ว่าเขาต้องการแค่บล็อกไม่ให้ผ่านไปได้ง่ายๆ เขาคงไม่มีเจตนาทำให้ผมเจ็บดังนั้น ผมไม่ติดใจเรื่องนี้ เขาส่งข้อความมาหาผมหลังจากที่จบเกมจริงๆ และผมก็ได้ตอบกลับไปแล้ว และสำหรับผลงานของเดอะบอยกับทีมชาติเบลเยียมก็ถือว่าแจ๋วสุดๆเลยค่ะ โดยเกมล่าสุดกับฟินแลนด์ก็จัดไป2แอสซิสต์พาเบลเยียมชนะ2-0 และก็เข้ารอบไปในฐานะแชมป์กลุ่มนะคะ และหลังจากจบเกมก็ได้ถูกโหวตให้คว้าตำแหน่ง Man of the Match ในเกมนี้ไปครองอีกด้วยค่ะ ก็สุดยอดเลยนะคะสำหรับเควินเดอะบอยของเรา ปิดท้าย EP นี้กับข่าวดีของริยาดมาเรสกันค่ะ โดยได้สวมแหวนขอแต่งงานให้กับแฟนสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบอกว่าขอแสดงความยินดีกับริยาดมาเรสของเราด้วยนะคะ ที่ล่าสุดก็ได้สู่ขอแฟนสาวอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของอังกฤษอย่างเทเลอร์วอร์ดแต่งงานสำเร็จแล้ว ระหว่างในช่วงการพักผ่อนที่กรีซ โดยได้ทำการสวมแหวนมั่นที่นิ้วนางข้างซ้ายของแฟนสาวคนสวยเอาไว้ เพื่อเป็นสักขีพยานแห่งรักในครั้งนี้ด้วยนะคะ เป็นข่าวดีจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับริยาดมาเลส สำหรับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในทุก EP และมาคอยคอมเมนต์พูดคุยกัน และอย่าลืมนะคะ กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเราด้วยสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ